ไม่มักมันเออ
สบายดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่อง อ้วน Channel เนาะ
โอ้ยกันแน่
เออ มาเปิดช่อง YouTube เด้
คือแค่ว่า
ตอนนี้ก็มาขุดหอยกับกี้
มาปุ๊บมีสองปั๊บเลยเนาะ
หอยนี่ก็หอยนี่ก็ บ่
หอยกี้จ้า
หอยกี้เนาะ
หอยเซอรี่
เด้
สวัสดีหอยกี้จ้า
อ้าวนี่ มีมีแต่ผู้สาวเรามาขุดหอยกี้นี่ ของมักสุเพิ่นเด้
มาเด้ อ
ได้หอยอันนี้ก็มี
มีหลายบ่
ได
ได้หลายบ่
้
พอกิน พอกินอยู่
เด้
พอได้กินอยู่
พอได้อยู่พอได้อยู่
โอ้ตัวบักใหญ่มักหินมามันหอย
โอ้เพลงลูกผู้สาวเบิ่งนู่นนี่
อ่ะบักนี้
โซแอลสยางมาขุดหอยกี้เห็นบ่ความเลิศของเพิ่น นั่น สาวยังนะ
ของงานมันหากินบ่ได้
บ่
มันก็เลยหาด้วยหัน
อ้า ตัวใหญ่แท้
อ่าอันนี้เด้
อันนี้สาวอันสาวมหาเพชรเด้อนี่
อย่ามาหาพี่
อันนี้มันแตกแล้วบ่รู้แล้ว
เออไม่ตะปวงมัน
สาวซำเหนือ มาขุดหอยกี้
โอ้ยลงพระบ้างเด้อ โอ้โอ้กี้ตันล่าย่างไอ้ความน้ำกี้
แตก มันซับซับตลอดเลย
ย่ามันเนาะได้กินอยู่เนาะ
เออเอาโลดไปแช่น้ำมา ผู้ป้อยังบ่ไกลนี่ผู้ สิให้เสาทิพย์มาลงนี่แบบนี้ขี้ต้มมันนี่ ลงเบิ่ง
ลองดูโซ่ความสามารถ
ขอรับบ่ลงดอกค่อยว่า เมียข้อยรับบ่ลงดอกค่อยว่า
ตัวบักใหญ่เว้ย
ใส่ ใส่ชุดห้าแสนให้มาลงขี้ต้มย่านบ่ลงโลกเบิ่ง
ไม่ใส่ไปดิมันก็โตบักน้อยๆ
มันมีอันรุ่นมันเด้
ใส่ชุดห้าแสนบ่ได้มาขุดหอยกี้ เด่น
โอ้ยฮ่าฮ่า
หอยกับกี้มีวิตามินถ้าไผได้กินมีแฮงสดชื่น
ค่อยยำกินไปได้
เป็นจั่งใด
ให้กินแล้วมักเบื่อ
เมาเด้
มันได้ลงท่า
ไปกินแล้วมันแซ่บ
เนี่ยโอ้ย
จับตลอด
สับมัน
อันนี้นะ
บ่เห็นมักกระปุกข่อยความใหญ่ กระปุกก็ได้ดิ อ้ามีลายเถอะบัดนี้
โอ้
อ่ะ
มีหลายมันมันมัน
นี่โอ้ยเบิ่งไหม
สาวมหาเพชรนี่มันเลย
เฮ้ยเห็นแต่ตัวใหญ่ใหญ่
ตัวบักใหญ่ๆเลย
แห้งแข็งเนี่ย
ไม่ได้อายมันกินให้กัน
กินหอยกี้เด้ออ้ายอ่ะ
อันนี้เด้อสาวหยังอันนี้นะแนะนำชื่อมึงเด้อ
ซานายน้องนาย
สาวไหน
ได้โตบักใหญ่
สาวไหน สาวไหนสาวกลางคืนสาว
ได้แล
โอ้ตัวใหญ่ตัวให้
ไหน
วเอาเอาไม่ปรุงได้แล้วเด้อ
ญ่ ตัวใหญ่
แม่ปุ้ง
สาวไหนเพิ่นว่าสาวกลางคืนนั่นนี่นะนะโธ่
ขึ้น เสียซื่อหมดเลยจะได้เหรอ
กลางคืนเป็นนางฟ้ากลางเว้นเป็นนาวัดมาสิ
แม่น
เอ้ย เมื่อยแล้วได้นี่
ไปได้จู้ได้บ่ตรงพง ลงน้ำเลยจุยอ้าโธ่สำสิซักนะเกิบมานะโอ้คลองน้ำเขาจะบ่เปื้อนบ่เนาะ
ของน้ำบ่เปื้อนมันยังสิเปื้อนเจ้าก็บอกปิเขาก็เฮ็ดให้มันสะอาดตัว
อืมเด้อเด้อหอย
เอ้นี่
ไอ้ที่มันคือเดือนแผะ
กินข้าว
เอียน
กินมีลีลาบ
ดิมึงแม่ตำใหญ่
่
ตะบักใหญ่
มันแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
โอ้อันนี้มันใต้แล้ว
เออน้องจะก็สร้างมาขุดมาขุดขี้ดินอยู่พี่เนาะ
ว้ายสัตว์บ่แม่
มาได้แล้ว
เขาว่าเสียมเจ้ามันใหญ่พุ่นแหละพี่แต่
เนาะ
เสียมใหญ่เสียมหนักพุ่นแหละ จุกบ่ได้ขาดครึ่งจุกบ่ได้ขาดครึ่ง
โอ้เด้
แล้วก็เอาอันนี้ก่อนผัดกันยังไง ไปผัด
เก็บแม่นี่คอยจะขุดนี่คอยจะเก็บ
นี่นี่นี่ บางใหญ่ๆตัวบางใหญ่ๆ
ขุดเองเก็บเอง
ระวังได้กล
กินหน่อยซับซะก่อนค่ะ
เฮ้ยมีกบน้อยเอาบ่
ดิ
มีได้กบพุ บ่แม่นเขียดบ่
เขียดน้อย
ได้ปะ ดิบ่มันอยู่บ่เฮ็ด
ถ้าเจ้า อิ่มแล้วเขา
แสบหน้าเนี่ย ยาเบิดแล้วยาทาก็
เบิดเอาคือคือบ่กินแจ่วน่ะ
หึ
แจ่วคือบ่กิน
บ่แซ่บไปจักตาย
เอ้า
ส่ำส่ำเฮ็ดแจ่วหวาน
บ่ เด้อนี่นี่มีทุ่งนานะ ที่คือปลาดุกแท้นั่นน่ะ แม่นบ่ ทุ่งนาแซงมีแต่สองไร่นี่แหละนี่ พี่ช่าง
ลูกกระทงนาคือกัน
บ่ น้ำนี่มันซึมตลอดเลยน้ำนี่เนาะเขาจะเฮ็ดนาแซงซิ นี่คือยามไร่ยามนานี่แหละนี่
ยามหน้ายามหน้าแซง ซื่อหวานหวานเชียว
นี่บ่อนเราอยู่กันนี่ นาแค บ่อนมาขุดหอยอยู่นาแคนี่เลยนี่ทางโค้งนี่ อืม ตอนนี้เรากำลังลงไปเนาะ โก้ๆๆๆ
คุณ บ่มีเขียดหมูเนาะ
เลือกเห็น
อยู่นะอยู่อยู่ในน้ำหันยังบ่หลายซ้ำอยู่เทิงซ้ำนะ
เขียดตัวใหญ่ อ้าวครับเลย เขียดหมูตัวใหญ่เขียดเบ้าเขาเออเขียดเบ้ากบเบ้าเขาเด้ บ่มีเนาะ
นี่อยู่นี่ไทยเวียงกินหมด
นี่ยังเขียด เขียดมันตัวใหญ่
เฮ็ดไปได้เขียดหมู
เขียดตัวใหญ่ค่ะเลย เขียด
อ้วนๆนะ
ตะกอนหิน
สิมีบ่อยู่กลางห้วยนี่
บ่มีป่าขอนเนาะ
โอ้นี่แต่ปลาขอดมันมีเด้นี่นี่ไปงมแล้วนี่
อ่าบนตะวันพุดมันบนนี้แกงนั่นจะโตใหญ่ๆลงไหม
โอ้ย
อืม
แม่นแต่ค่อยขุดลึกไปได้เด้ นี่เป็นหยังสิบ่มี
นี่เลย นี่จู
โอ้หอยยังนี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ไอ้กับยี่บัดนี้
อีเชอรี่
หอยเชอรี่มันบ่แม่นแบบนี้
ตายแล้วนั่นนะ
บ่ตาย
หอยเชอรี่ก็คือหอยเปลือกว้าย
บ่เชื่ออีก
โอ้มันบักใหญ่เลยนะพุ่นน่ะ
คือหน่วยใหญ่แท้
เออแม่นบ่แม่นมันตายแล้วบ่น่ะ
มันตายคนรู้แล้ว
เบิ่งนู่นน่ะ
มันอ้าปากก็ตายแล้ว
ฮะ
มันนี่คือนี่แล้วจ้ะ
ตายแล้ว อ้าปาก
บ่
มันทับแขกมันตายแล้วเนาะ
โอ้
แถวนี้นะขุดไกลหินนะแถวนี้
ไปเลยฮะ
โอ้ตายอีกแล้ว
ดูจะมาซับพิลึกให้เจ้าน่ะ
อ๋อ คือหน่วยใหญ่เลยเขาบ่ฮู้เนาะ
โอ้ยนี่เครียดเลย
เขียดน้อย
เอามาเอามาตัวแตกเอา
ก็เตะ
อุ้ยนี่ โอ้ยมันแตกหน่วยเดียวเอานี่หน่วยต่างหากนี่
เออมีสอง
เบิ่งเบิ่ง
โอ
หน่วยเด้
เอาก่อนเอาก่อน
้
คู่ผัวเมียได้หั่น
อุ้ยนี่หูเขียดนี่
เป็นน้ำก้อยดำดำก็มี
เด้นี่แตกพร้อมนี่นะ
เฮ้ย
ซับแตกขึ้นน้อยเนาะ
อยู่คลอง
เอา
มันตายสิ
ต้อง เรียกกันต้องเอาอะไรกัน
เบิ่งมันดู
อ้ายอันนี้ใครจับมันเลย ตัวบักใหญ่บ้างไหม
ค่อยขุดแม่ ขุดขุดละง่ายขุดละง่ายเนี่ย
เออบ่ฮู้แล้วขุดไปเลยแหละ
อ้าเป็นยังไง
มันจังมันจังบ่ซับ
พูดแล้วนอกในนอกใน
นี่อุ้ยนี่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 
จุงขุดบ่เห็นที่ขุดคือเห็นลายค่ะ
ไอจูหากินประมาณ
มาเป็นคนประมาณห้อย
ตัวบักใหญ่ไอ้จู้เราก็สร้างคุด
ไอจูแล้วประมาณหอยอะไรจู
มึงไหม
จะได้ลูกชายปานนี้แหละ
มันแต่หอ
อ่ะตัวนี้มีใคร
โอ้
ตัวใหญ่โอ้สองสาม
โอ้ สามหน่วยเลย
โอ้
ได้กันยังมา
ก็มาอยู่
สวัสดีเจ้าขุดบ่เห็นจ้ะที่ขุดซ้อนกันสองหน่วยซ้ำ
เนาะโอ้มันบักใหญ่นี่
มีบ่มีบ่มันตายบ่
ไม่ได้ตาย
อะไรอ่ะ
เอายูทูบได้เนี่ย
จูอัดไม่จูจะอัดวิดีโอไม่จูจะขุดประมาณน่ะไว้ในจะโทรศัพท์หันท้ายรูปเอ้ยเอาเอาเอากันแดดในรีวิวเอา
อืมเดี๋ยวอะไร
นี่ขุดขึ้นไปเทิงพู อันนั้นปอยาค่าพู ได้หลายบ่
บ่อยู่คู่กันเด้
เบิ่งอยู่คู่พุ่นโอ้อยู่คู่กับทางนี้ก็โยนไปคือกันเนาะ
กันเด็ดมา
ทงไหน
มาไหนกันเด็ดกันรีวิวกันเด็ด
เด้หลายเติบ เอาเต็มคู่เลยเมื่อเลย
วันนี้อันทีมอันผักผักส่วนอัน ทีมงานมาขุดหอย
โอ้เสื้อส่วนรุด
เฮ็ดไอ้จุกมันนั่นนี่แหละ
นาย
เออคอยที่ถ่ายคลิปอะไรก็
ใส่เสื้อให้ได้มั้งเสื้อรุด
ท้ายสิสอนรถหรือบัดนี้
อ้ายเบิ่งหอยน้องบอ อ้าวใหญ่ตัวใหญ่แห้งอะไร
บ่เลิกไปไทยเจ้าเลย
เอาจังไงบ้าง
ไอ้ไอ้จู้คุณเสื้อบ่ได้จากตู้สิ
ให้ เขาจับจับให้เขาสิบอกกับเจ้า
อ่าก็ได้
ได้ปะ
แล้วมันจังก็จังว่าอะไรเฮ้ย
อืมครับมีแห้ง
มึงมาตัวบักใหญ่
เราจึงเว่ากันได้
โอ้ย
เราจึงเว่า
กลับอยู่นี่เนาะ
มันเนี่ย
เอ้ยสับแล้วน้องนายสับแล้ว
คงคือเหยื่อ
เดี๋ยวนี้
ทิ่มไปนี่เนาะ
ขาดเบิด มันใหญ่พูดนะเลยจ้ะ ที่ได้
อ๋อสัมภาษณ์สัมภาษณ์แหน่เป็นจั่งใดมาขุดหอยมื้อนี้เมื่อยบ่
บ่เมื่อยปานใดเบิ่งนี่
อุ้ยนี่
บ่มีไปได้เพราะว่าเพราะว่าไปได้
ได้
โอ
พุทธ
บักละล้าย
บ่ได้เมื่อยแต่ว่าข้อยบ่ได้ขุดอีก
เออ
แม่นคอยบ่ได้ขุด
มันสองโตซ้อนกันนั่น
ป้าคือหมานแท้
เอาคนหมาน
เจทิพย์คือหมานแท้
ตายหันจะจะง่าเบิ่งไหมง่าเบิ่งไหม
อุ้ยหอยบักใหญ่ๆเบิ่งดู
เออตัวใหญ่เด้อนี่
ง่ามันเบิ่ง
เอ้ยนาชีดำบัดนี้แหละเอ้
โอ้จับอีกแล้ว
ยนายเช็ดจังไดนาชีดำบัดนี้แหละ
อู้นี่เลยนี่ตายไปแล้ว
ยัง
แต่ละมือหลอกคุดแต่ห้อยเบิ่งดู
เออหากินแบบง่ายๆเนาะ
แมน
รุ่นนี้บ่บ่เสียเงินรุ่นนี้
แมนบ่ได้เสียเงิน
นี่ อมมือแก
โจมือโจก็สิยิ้มอมกละโจก็สิจะงานอมเอือก
เยี่ยมเมือก
อืม
เฮ็ดปานน่ะเอือกก็มีบัด
งับ
อ่าอ้ยู่นี่มีสามตัว
โอ โอ้คือหลายแต่หอยเว้ย
นี่ สามตัว
หอยอ่ะ
หอยตั้งหลายอะไรจูบ้างนี่นี่สามสี่ตัวซ้อนกันนี่
เอ้าปล่อยซะเลย
โอ้ทำไงล่ะ
แม่ละเอา
เฮ้ยตัวบักใหญ่เฮ้ยเห็นป่ะ
อืม เห็นเห็นเห็นโอ้มานเนาะสาวนี่
ในจูเบิ่งหอยไอจู
โอ้นี่นี่
สาวมหาเพชร
ทุ่งเจ้าคือขุดบ่เห็นนี่
ไอจู
เบิ่งดู
เนี่ยผมมีแต่หอย
โอ้นี่
เบิ่งดู
ไอ้จูขุดแถวนี้นะได้ขุดบ่เห็น
โอ้ตัวใหญ่
โอ้โห
ได้ตัว
ตัวใหญ่
หอยบักใหญ
ตายหันจ่บได้ไหม
แม่นบ่
ใหญ่ใหญ่
มันอ้าแล้วมันตาย
มันยังบ่อ้า
โอ้ย
มันยัง มันยัง อันนั้นมันยังปิดปากมันอยู่
ตายเบิดบ่ของเจ้าเนี่ย
ตา
สองสาม หน่วยน่ะ
ๆหมอนี่เลยนี่
จับมันเป้าแล้วตาย
ตัวหันเก๋ตายสองหน่วยนี่
เฮ้ยเป็นตัวใหญ่ไว้เบิ่งแม่
แล้วใส่คู่ทำไม เอ้า
เอาไป
บ่ใส่คู่เท่านี้
จับขึ้นรถ
อัดอัดวิดีโอไว้
โอ้
จับอันนี้
หึมันเป็นหยัง
โอ้โอ้
จะเฮ็ดหยังอันนี้
เอาเสียดินเอาแต่เกิด
โอ้มันติดแล้วแหละ
มันนัก
เห็นไหม
ว้ายมึงแม่สองอันอยู่ในส่วนกัน
โอ้ย
โอ้โทรศัพท์ละปานนั่น
หลายแทน
หึ
โอ้สับกระตุก
อืม
เฮ็ดอะไรเด้
โอ้นี่จะไปถึงนะโอ่งน้ำเนาะมันมีบุญด้วยสินี่จะมาลงน้ำ
เอาไว้นี่
ใส่ถุงส่งนะ
ไปใส่ถุงแล้วมัน
อยู่เบิ่งหน่วยหนึ่งใส่หน่วยหนึ่งตกทิ้งน้ำ
โทรศัพท์ตกนะ
แม่อันนี้บักใหญ่ๆบักแม่
เอาโทรศัพท์มาแลกหอยเขา
สองอัน น่าสองสามอันบ่นี้เนี่ย
เออโอ้ยเมื่อยเอาเมื่อยเลย
เมื่อยนี่นะ
เฮ้ยมาเพ่เฮ้ย
โอ้ย
อ่ะน้องนายเอาไป
สาวมหาเพชรตั้งชื่อให้ใหม่เลย
ตามหาพี่นะมาไว้โอ้ได้หนุ่ยบักใหญ่ๆนี่
อืมหลายเนาะอยู่เทิงเนาะ
เห็นบ่โอ้สองอันเอาไป
สองหิมได้สองหิม
สองอันเลย
ยังบ่ทันได้เออ
มัดอะไร
ใครแต่บ่ถึกน้ำ
ค่ะ
ขุดขุดขุด บุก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 
โอ้ เอาไป
ให้เราอยากกินข้าวบ้างไหม
หลุดเฮาหลีกหลีกได้อยู่ดอก นี่เลยนี่ผู้สาวนี่ นั่น
โอ้
โสดเด้อจีบได้เพิ่นน่ะ
โซดาพานี่ไหม พานี่
เออ
สวัสด
โสดเด้
ี
อ
อ่ะ
โซเดอร์โซ
เท่านี้น้ำ
ทั้ง
เดอร์จีบได้
เท่านี้น้ำ
ทั้งโสดทั้งซิงทั้งนี้เด้
เท่าน้ำ
บัญชีก็ยังก็ยังเปิดอยู่เด้อ
โสดเด้อแล้วก็ โสดพร้อมเด้
มา
อ
อ๋อโธ่
สบายดีตอนสายเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าพวกทีมงานเราจะมาเก็บ
ทั้งโสดแล้วก็ทั้งโสด
ตัวหอยเนาะ
หอยกี้ มีวิตามิน
หอยจีเนาะ เดี๋ยวไปเล่นกันเทิงอยู่ตรงหน้าเนาะ
ไปไซบอลเด็ด
อยู่เทิงหันดี
มันบ่เด็ดเลยมันบ่เด็ด
ได้บ่ได้บ่
อันนี้เป็นมือโปรมัน
ได้ว้า ตัวใหญ่เห็นปะเห็นปะ
โอ้ได้นี่
มันตายเลยคืออาปากกองป่องเลย
นี่โอ้ยโอ้ยใส่แล้วเฮียแล้ว
เดี๋ยวถ่ายไลฟ์ไปถ่ายไปถ่ายคลิปแล้วบ่มีคลิปนะ